โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กันอยู่กันใน Arena Breakout Infinite นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมดของของไม่ตกนะครับ พอดีผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ก็เลยจะไปลองดูนะว่าโหมดนี้มันเป็นยังไง เท่าที่เคยไปลองดูเหมือนจำได้ว่ามันจะเป็นโหมดที่ของเราจะไม่ตกเฉพาะเกียร์กับปืนนะครับ ส่วนของอย่างอื่นตกหมดนะครับ เราจะไม่ได้กลับมา โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะลุยกันในเซตนี้นะครับ เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็ม โฟร์ ผมแต่งแค่นี้นะครับ มีแค่ใส่ scope เปลี่ยนรางปืนให้มัน แล้วก็ติด grip เล็งเร็วหรือเปล่าไม่แน่ใจ ส่วน magazine ก็จะเป็นแม็กสามสิบเหมือนเดิมนะครับ ก็ผมจะใส่เป็นเกราะห้าเพื่อลงทุนหน่อยนะ เพราะยังไงของมันไม่ drop เราต้องเอาอื่นเข้าว่านะครับ ที่เหลือก็จะเป็นหมวกสี่แล้วก็หูฟังธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า raid นี้เรามาเกิดกันที่โดมขาวนะครับ หลังบ้านเขียว ก็เลยเลือกที่จะไปเปิดเซฟบ้านเล็กก่อนนะครับ บอทยิง อยากกดค้างมากกว่า พอรู้ตู้เซฟเสร็จก็ทำการเคลียร์บ้านให้เรียบร้อยนะครับ เคลียร์ของทุกอย่างที่มีแล้วให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือนะครับ คัดให้เรียบ แล้วก็เตรียมตัวเพื่อออกไปเอาของที่ยิงตัวข้างนอกเอาไว้นะครับ ของดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรครับ เหมือนจะเป็นเซตตั๋วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เลยเลือกที่จะไปเปิดเซฟต่อนะครับ ไปเอา ขอของดีหน่อย โอ้ว่าตังล้วน โอเค ก็ยังดี หลังจากเปิดเซฟเสร็จก็ทำการเคลียร์ของข้างในคลังนะครับ แล้วก็เดินไล่ฟาร์มตามทางไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงคอกม้านะครับ เพื่อที่จะไปเปิดเซฟฟรีนั่นเอง ไปดูเซฟฟรีที่เปิดยังวะ ยังไม่เปิด มีกุญแจฟรีปะ อุ้ยโอ้ เยี่ยมไปเลยทิ้งเลยก็ได้อันนี้ ของดีของดี พอเปิดเซฟฟรีที่คอกม้าเสร็จก็ทำการเลือกที่จะ เดินมาทางโรงแรมนะครับเพราะว่าผมได้ยินเสียงปืนเก็บเสียงยิงออกมานะครับผมก็เลยจะเช็คนะครับเดินเช็คตีโอบไปเรื่อยๆนะครับดูว่ามันจะมีใครหรือเปล่านะครับ สองตัวสามตัว บอทคนนี่หว่า
¿Quién es el pendejo que se atreve?
บอทคนนี่หว่าโถเอ้ยกูก็คิดว่าคน ดูเหมือนจะเป็นบอทคนนะครับแล้วก็พวก scav ทั่วไปตาม map ก็เลยทำการเคลียร์ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะมาเปิดเซฟรถตู้ขาว เปิดยังวะยัง ไปดูพอฟาร์มเซฟรถตู้ขาวเสร็จนะครับผมก็เลือกที่จะเดินทางไปโรงงานนะครับแล้วก็ฟาร์มตามทางที่ผมเดินไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะไปเปิดห้องตู้เซฟในโรงงานนะครับ เฮ้ยแต่ห้องมันไม่เปิดหรอ เปิดเลย ไหนดูซิมีอะไร โอ้โห โอ้โห โอ้โหเงิน มีอะไรปะ เพื่ออะไรอะ เปิดกระป๋อง ไม่มีอะไรแล้วครับตามชั้นอะ เช็คดิ อืมมีคนรู้ไปแล้ว ก็น่าจะไปออกตรงบ้านเขียวมั้งที่สามพัน ไปดีกว่า โอเค หกแสนเนาะ หารสองเหรอหารสองน่าเหลือสามแสน อันนี้เป็น rate normal นะครับผมไม่ได้สังเกตเพิ่งมาสังเกตตอนตัดต่อนะครับว่ามันเป็น rate ธรรมดานะไม่ใช่เอ่อของไม่ตก rate ที่สองนะครับโหมดของไม่ตกจริงๆแล้วผมเกิดที่ข้างๆโรงงานนะครับแล้วผมก็จะเลือกที่จะไปดักสุสานนะครับ พอนั่งรอไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่มีใครมาก็เลือกที่จะเคลื่อนเข้าไปในโรงงานนะครับ แสดงว่าเกิดฝั่งนู้น ฝั่งคนเปล่าวะ เนี่ยมันมืดอะ search ของอยู่ มีประมาณสองตัว โอ้ยเหี้ยกระสุนหมด นั่นแหละลืม reload ก็เอาไปจัดของใหม่ซะ เลยต่อมานะครับผมเกิดที่โรงงานหรือคลังแสงหรืออะไรสักอย่างนะครับผมเลือกที่จะไปดักคนที่จะวิ่งไปบ้านตู้เซฟนะครับ ก็ดักอยู่ นานสองนานนะครับ ไม่มีใครมาก็เลยเลือกที่จะไปเปิดตู้เซฟเองนั่นแหละครับ มามานี่เลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวฟรี ตอนเดินมานะครับ ผมได้ยินเสียงสองเท้านะครับ ผมก็เลยหยุด แล้วค่อยๆตีโอบเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเขาจะประมาทหรือเปล่านะครับ ขน หลายตีหนึ่งนะ บอทก่อน ก็นั่นแหละครับ ทำการรู้แซบๆไปนะครับ แหม ได้มาสองคิวก็อิ่มๆกันไปนะครับ แล้วเปิดไปแล้วเหรอ โอ้ บ้านปิดแล้วเว้ย โอ้ สวย ดูโนซอกคี อ๋อ ไม่ใช่ดูโนซอกคีเลย ระหว่างที่ผมกำลังโซ้ยของอย่างเมามันนะครับ อยู่ดีๆมันก็มีเสียงบางอย่าง ดังขึ้นมานะครับ แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ วู้ เอ เค ด้วย สุดอะไรวะ สุดหนึ่ง งั้น โขบมันเดียวพอ ประโขบมันแพง โขบมึง ไปโห เฮียไปโคตรเยอะ โอ้โห มาทำอะไรเงี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนะ เอ เค กระสุนหนึ่งใช่หรอ เอ เค กระสุนหนึ่ง โหพี่เถื่อนจังวะเจอ เอ เค กระสุนหนึ่งไปผมถึงงงเลยครับอย่าลืมนะครับทุกคนแต่งปืนมาเต็มแล้วอย่าลืมใส่กระสุนสี่เข้ามายิงด้วยนะครับเพราะว่ากระสุนสามเดี๋ยวนี้มันยิงใครไม่ค่อยตายแล้วนะครับนอกจากเราจะยิงเขาในจังหวะที่เขาไม่ได้ระวังตัวนะครับ พอรู้ตู้เซฟรถเมล์ได้ผมก็เคลื่อนที่ไปต่อนะครับที่คิดไว้ก็น่าจะไปโรงแรมนะครับแล้วก็เจอเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ นี่เสียงคนร้อง อืมเดี๋ยวเดี๋ยว หกสี่ ก่อสี่สไน เคห้าพัน ยังไม่เปิดหรือเปิดแล้วก็ไม่รู้ พอรูดรถตู้ขาวเสร็จนะครับที่เป็นตู้เซฟผมก็เลือกที่จะไปคอกม้าไปรูดตู้เซฟฟรีเหมือนเดิมนะครับ เปิดเลย อุ้ยโถเฮียตกใจ คิดว่าของแดงโอ้โห แม่งเสือกเป็นสีขาว ดูที่ราคาเท่าไหร่วะ สามหมื่นห้า ออกนี่เลยที่เดิม ไประบาย ค่าสิบเจ็ดเอ้าทำไมไม่มีเงินดอก เลทนี้เป็นตัวแฝงนะครับผมเข้ามาเล่นในด่านวัลเล่นะครับช่องเขาเลือกที่จะเข้ามาเล่นเพราะว่ามันเป็นฟาวนะครับ ส่วนหนึ่งฟอลด้วยนะ ได้ฟอลเหรอฟอลด้วย ฟอลกับศูนย์หนึ่ง เฮ้ย โอ้ my god ก็นั่นแหละครับไม่มีกระเป๋าก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องไปที่ต่อไปนะครับเพื่อไปรูทไม่มีเสียงยิงกันเลยเนี่ย คือยิงกันเสร็จแล้ว ตัวแฝงเหมือนกันด้วย ดูเหมือนจะมีตัวแฝงตามหลังผมมานะครับ เหมือนผมจะได้ยินเสียงตอนที่ผมกำลังเดินมาแต่ผมไม่ได้อัดเอาไว้นะครับเราก็ทำการลูททั้งหมดนะครับเคลียร์ของทั้งบ้านในบ้านคนรวยให้หมดนะครับแต่เท่าที่คัดมามันก็แทบไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับเพราะว่าคนอื่นเอาไปหมดแล้วเลือกที่จะเดินฟาร์มตามทางนะครับเพื่อที่จะไปออก raid นั่นเองนะครับ อ๋อ โอเค ไปดีกว่า ไม่มีอะไรเลย
Hold your gun tight. No misfire.
โอ้เหี้ยตกใจหมดเลย เป็นอะไรของดีวะ ฟองแสนหกเชี่ยฟองโคตรแพงเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยของดี ดี อืมคิดถูกแล้วที่มาแวะฟาร์มก่อน อุ้ย กุญแจ ไปดีกว่า พอ เสร็จแล้วจ้าแต่ของดี อืม สองแสน